โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมลาลาลา Roblox นะครับผม map Baby Italian Animal Family Prison Run Escape Obby <laughs> ชื่อ map ยาวมากทุกคนเฮ้ยยาวเกินนะครับผมอิตาเลียน เอ้ยไม่ใช่ Baby ก่อนสิเนาะ Baby Italian Animal Family Prison Run Escape Obby <laughs> ชื่อยาวมากเลยทุกคน โอเค ถ้างั้นก็มาลุยกันเลยนะครับผมมันคือ map Italian Brainrot นั่นแหละนะครับผมแต่เพียงแค่ตัวละครทุกตัวกลายเป็น Baby เห็นปะตรงๆเวอร์ชั่นมันฝรั่งนะครับ <laughs> เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะ ขนม อะไรนะที่มันมีสองแผ่นเป็นแป้งเป็นขนมแป้ง ก้อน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 สี่เหลี่ยมเหลี่ยมมนมนแบบนี้ทุกคนขนมแป้งก้อนสี่เหลี่ยมมนมนมันจะมีสองก้อนนะครับ โดโซะปะ นะฮะโดโซะโดโซะใช่ไหมทุกคน ใช่ผมไม่ได้กินนานแล้วเห็นแล้วก็คิดถึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ตรงเวอร์ชั่นโดโซะนะครับผมอันนี้คือเราจะกลายเป็นชาวไมน์คราฟใช่ไหมเนี่ย ขุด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 อ๋อ ขุดเพื่อเบิกทางนะครับผม ชาวไมน์คราฟโอ้ เลเซอร์เต็มไปหมดเลย กระโดดหลบเลเซอร์นะฮะระวังตายนะทุกคน ฮึบ ฮึบโอเคสวย เฮ้ยน่ากลัวจริงๆโอ้โอตรงนี้เป็นทางเลื่อนอย่างนั้นหนอ ฮึบ ระวังตกนะครับข้างล่างมีหนามด้วยแหละ ใช่หนามเยอะมาก โอเคอู้เลเซอร์ เลเซอร์เยอะแยะมากมาย โอ้เมื่อกี้ผมโดนเหรอ อุ้ยโดนได้ไงเนี่ยผมว่าเอ้า อ๋อ ไอเม็ดกลมๆบนหัวผมก็นับด้วยนะฮะผมก็ว่าอยู่เอ๊ะแต่ปกติ map อื่นเขาไม่นับนะ ใช่ใช่ใช่ผมเล่นทุก map อะมันไม่เคยนับเลยนะไอเม็ดกลมๆนี้ถือเป็นของประดับหัวจริงๆผมคือตรงนี้ถ้าเกิดตรงนี้โดนเลเซอร์ก็คือตายแต่ว่า map นี้เขานับทุกคน <laughs> ยากเลยดิอย่างงานนี้โอ้โห ไอตรงนี้ห้ามโดนเท่ากับว่าตอนนี้ผมเป็นคนที่สูงมากๆเลยดิเพราะว่า hitbox ผมขึ้นไปถึง ไอเม็ดข้างบนอะนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ อึบอ้อยตรงนี้พอได้อยู่ทุกคน นะฮะ ไม่โดนไม่โดน ฮึบ โอเคโอเคเราต้องแบบ ค่อยๆไปอ่ะนะครับ เพราะว่าของเราคือห้ามโดนเด็ดขาดเลยไอ้เม็ดบนหัว เม็ดบนหัวเขานับด้วยนะฮะแต่แบบอื่นไม่เคยนับเลยนะครับตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่ที่ผมแต่งตัวแบบนี้แล้วเล่น map แนว parkour obby นะฮะ hitbox ผมมันจะอยู่ประมาณนี้ตลอดปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะแต่ว่าพอเป็น map นี้แล้วเขาเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้แทน ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บสี่เหลี่ยมข้างบนนะฮะอย่างสูงเลยเพราะมันสูงถึงเหรียญนะครับโอ้โหอย่างเสียเปรียบแต่ว่าเราก็ยังผ่านไปได้เฮ้ยโอ้โดนตี <laughs> อ๋อเขาไม่ได้ฆ่าเราทันทีทุกคนไม่ได้ one shot แต่เขาตีเราเรื่อยๆถ้าเราอยู่นานเราก็จะอ้อยโดนตีอีกแล้ว <laughs> ไปนะอย่ายุ่งกับฉัน อย่ามาตีฉัน เขาไล่ตีผม เฮ้อถ้าโดนตีบ่อยๆนานๆอาจตายได้นะเนี่ยเลือดผมเกือบถึงครึ่งหลอดแล้วนะเขายังตามมาอยู่ไหม มันตามมาแล้วเนาะ อุ้ยเขายังชั่ว เฮ้ยเลือดผมเกือบถึงครึ่งหลอดเนี่ยทุกคนเขาตีแรงมากนะฮะ แต่ดีไม่ one shot ถ้า one shot นี่ น่าจะตายหลายรอบอยู่เพราะเขาเดินไวมากๆเลยทุกคน ใช่ โอ้กล่องเรืองแสง เหยียบแล้วเรืองแสงนะฮะเท่จัดๆไปเลย อู้ผมชอบจัง เวลาเดินแล้วมีเอฟเฟกต์นะฮะ เอฟเฟกต์กล่องเรืองแสงเรืองแสงอันนี้ต้องคลิกต่อยสวัสดีพ่อหนุ่มเบคอนโอ้โอ้ตรงนี้ มีก้อน หนามนะฮะมันวิ่งไปเรื่อยๆเราต้องวิ่งหลบโอเค ฮึบมีจอบเอาจอบมาขุดใช่ไหม โอเคขุดลงไปข้างล่าง ลงมาแล้วจ้าเดี๋ยวโอ้โหเลเซอร์ อู้ ทำไมเลเซอร์มันไอ้นี่จังเลยทุกคน เลเซอร์มันแรงมากเลย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเราต้องรีบกระโดดข้ามโอเค เลเซอร์ค่อนข้างแรงเลยโอ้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  อุ้ยพี่ตาละเลตาละลาเขากระโดดเอาหน้าขึ้นมาข้างบนเกือบกัดโดนผมเนี่ยเมื่อกี้นะฮะ แต่ดีที่ไม่โดนแค่เกือบโดนเฉยๆเราจะเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูโอ้โอ้สวัสดีครับ เฮ้ยพี่ตรงตรงฝาแฝดตรงตรงสามคน นะฮะตรงตรงตรง <laughs> ตรงนี้มีกล่องด้วยทุกคนตรงนั้นคือทางไปต่อนะมันมีป้ายสีแดงบอกแต่ว่าตรงนี้มีกล่องอ่ะผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรไหมโอ้ มีประตูเปิดนะฮะ มันเป็นทางไปที่ไหนล่ะเนี่ย โอ้โอเขาแนะนำการใช้อาวุธ งั้นแสดงว่าข้างหน้าต้อง มีศัตรูสินะใช่ไหม โอ้ยนี่คือศัตรูผมใช่ไหมเนี่ย โครงกระดูกฮาโลวีนนะฮะ โอเคตี ตี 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 ตีโอ้ยตีเบาจังเลยนะฮะทั้งเขาทั้งผมต่างคนต่างตีเบา แล้วจึ๊บกระโดดหลบโอ้มีอีกเหรอ มา อาวุธผมเบาก็จริงแต่ว่าอาวุธผมมัน AOE มากี่ตัวก็ช่างมาเลย มาให้เยอะกว่านี้ได้ไหมแค่2ตัวมันน้อยไปอะเด้ <laughs> นะฮะ เฮ้อ สบายสบายลงมาแล้วที่นี่ที่ไหน เอ๋ อ๋อมันคือทางที่เราเข้ามาใช่ไหมทุกคน ใช่ปะแป๊บนึงนะทางไหนนะอ๋อนี่ไงนี่ไง ทางที่เราเห็นตอนแรกตอนนั้นมีรูให้เข้าไปใช่ไหมแล้วเราถามว่าแล้วเราบอกว่าตรงนี้คือทางไปต่อเนาะเพราะว่ามันมีลูกศรนะครับผม ใช่ใช่ทางนี้คือทางที่ไปแล้วอันนั้นก็คือลงมาจากด้านข้างบนนะครับ สวยมีก้อนหิมะให้เก็บด้วย เก็บไปทำอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมเหมือนจะพลาดไปหลายก้อนแล้วนะเพราะงั้นไม่ต้องเก็บก็ได้เพราะยังไงก็เก็บไม่ครบเพราะว่าเราพลาดไปหลายก้อนแล้วนะฮะ <laughs> จริง ใช่ โอเคอู้ ต้องรีบไปเพราะว่ามันร่วงนะครับเนี่ยมันจะร่วงแล้วเราจะโดนหนามทิ่มตูดตายนะฮะ ใช่ ตัวนี้มีประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะสวัสดีครับตาละเลตาละลาดูดูดู ห้ามโดนจับใช่ไหมเนี่ย ถ้าโดนจับน่าจะตายเลยนะครับดูดูโอ้ตาละเลตาละลาตัวใหญ่เดี๋ยวอุ้ยเขากระโดดขึ้นด้วย เขาแบบตามล่านะฮะ ดีนะที่เรา เข้ามาไว ถ้าเราไม่เข้าแล้วยืนดูเขาอยู่ข้างบน รูผมว่าน่าจะโดนกินนะฮะเพราะว่าเขากระโดดได้ เขาจะ เปิดทาง ตะเลตะลาลาวิ่งผ่านอันนั้นคือคนใช่ปะ คนที่แต่งตัวเป็นตะละเลตะละลาผมว่าน่าจะใช่นะตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยนี่ เฮ้ย ตกใจจริงๆอ๋ออะไรอ่ะ อ๋อทางล่วงนะฮะ โอเค อ๋อทุกครั้งที่มีคนไปสัมผัสมันจะร่วงแล้วมันก็จะ reset ใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้มี เลเซอร์หยิกหยีหยิกหยี ระวังมันหยิกหยีหยิกหยีมาโดนเรานะฮะ มีบันได ถ้ามีบันไดแสดงว่ามีที่ปีน เราปีนขึ้นไปเลย เปิดประตูให้ผม โอ้โอตัวอะไรเนี่ย <laughs> <laughs> ดูน่ารักดีนะแต่ต้องห้ามโดนเขาจับแน่ๆเพราะถ้าโดนเขาจับเราน่าจะตายนะครับแล้วมีพี่ตรงๆยืนหลับอยู่ตรงนั้นด้วย เปิดห้องน้ำใครโอ้ เจอตาละเลตาละลาอีกแล้วอะ เจอตาละเลตาละลาบ่อยมากทุกคน นะฮะในท่อก็เจอตรงห้องน้ำก็เจอ หรือว่าในท่อมันไม่ใช่คนแต่ว่าเป็นตัวละครวิ่งผ่านแบบ เมื่อกี้ที่เห็นในห้องน้ำนะฮะ อาจจะใช่เนาะ ฮึบวางทางเพื่อไปต่อ ระวังอย่าให้มันหล่นนะไอทางนะฮะเพราะถ้ามันหล่นเดี๋ยวเราเดินไม่ได้ เราเดินมาแล้วโอ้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  ระวังเลเซอร์นะฮะ มาชึบห้ามโดนเลเซอร์อันนี้คนใช่ไหมถ้ามีชื่อบนหัวคือคนนะครับส่วนถ้าไม่มีชื่อบนหัวคือ มอนอย่างเงี้ย แล้วไอ้คนที่วิ่งผ่านเราในท่อเขามีชื่อบนหัวไหมทุกคน ได้เห็นทันปะว่าเขามีชื่อบนหัวหรือเปล่านะครับมาบอกผมด้วยนะถ้าเขาไม่มีชื่อบนหัวแปลว่าเขาไม่ใช่คนแต่เป็นตัวละครที่ถูกเซตให้วิ่งผ่าน แต่ถ้าเขามีชื่อแปลว่าเขาเป็นคนที่เดินกลับไปทางเก่าและทำให้ผมตกใจเล่น <laughs> โอเค เหมือนทางจะร่วงนะครับเนี่ยเราต้องรีบเดิน ไม่งั้นมันจะร่วงลงเรื่อยๆแล้วเราจะผ่านไม่ได้ ตรงนี้มีตุ่มด้วยกดเลย เป็นตุ่มที่ เอามา activate เปิดทางเดินกรงเหล็กตรงนี้นะฮะ ใช่แล้วล่ะ อู้ที่เด้งดึงนะครับ ผมชอบจังที่เด้งดึง อย่าแทมเปอรีนแทมเปอรีน แทมเปอรีนแทมเปอรีนถึงผมบอกว่าผมจะไม่เก็บน้ำแข็งเพราะว่ามันไม่น่าครบแต่ว่า ตรงนี้มันดูน่าเก็บดีนะฮะดูเพลินดีก็เลยเก็บ <laughs> โอเคขับรถดอ บึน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 อุ้ย เสียงเครื่องยนต์ดังมากเลยทุกคน บึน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 รถบินได้นะฮะ ไม่เชิงบินได้หรอกมันเหมือนมันกระโดดได้มากกว่านะครับใช่ใช่ รถกระโดด กระโดดดึบดึบกระโดดดอยดอย กระโดดจึ๊บจึ๊บจับจับนะฮะ อย่ากระโดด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 อะ อ๋อมันสุดทางแล้วเนาะ เราโดนบังคับลงรถนะฮะ สุดทางแล้วร้อยเอ๊ะเสียงใครนอนอ่ะ วิวีวีวี วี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 สวัสดีครับโอ้ยพี่ตาละเลตาละลานอนอยู่นะฮะ 0/4อ๋อ เราปล่อย คาปูชิโนอาซาซิโนออกมา สู้กับ พี่ ตาเลเลตาลาลา ใช่ไหม เฮ้ยตาเลเลตาลาลาโอ้ยแต่นินจาคอฟฟี่เราแพ้หมดเลยทุกคน <laughs> โอ้นินจาคอฟฟี่แพ้หมดเลยอ้าวแต่ตาลาเลตาลาก็ล่วงเหมือนกันนะฮะ โอเคพอเขาล่วงแล้วเขา drop เขาเรียกว่าไงนะไขควงใช่ใช่ ตอนแรกจะพูดว่าประแจแต่ไม่ได้ใช่ประแจมันต้องเป็นโค้งๆมนๆสีแดงๆเนาะใช่ไหม ใช่ปะโอ้ ลิงยักษ์ สู้กับลิงยักษ์นะฮะแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเพราะว่ายิงไม่โดน <laughs> ว่ายิงโดนอยู่แต่โอ้เดี๋ยว เหมือนเขาตีมายิงโดนอยู่ทุกคนแต่ทำไมเลือดเขาไม่ค่อยลดเลย โอเค ลดแล้วลดแล้วเว้ยแต่บางครั้งก็ไม่ลดอ่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้เดี๋ยว เขาจะโจมตีเราแต่เหมือนเขาโจมตีเราไม่โดน ส่วนเราโดนโจมตีใส่เขาโดนอยู่แต่ว่าโดนเป็นบางครั้งทุกคนบางครั้งก็ไม่โดนโอเค โดนจนได้ เฮ้ยบางครั้งก็โดนบางครั้งก็ไม่โดนนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันโดนทุกนัดป่านนี้เขาตายไปนานแล้วอะ แบบตายไปก่อน หลายวิอยู่นะถ้ามันโดนทุกนัดแต่ว่าเมื่อกี้มันโดนแหละแต่เลือดมันไม่ลดหรอกนะฮะใช่ โอ้ มีคนเป็นตาเลเลตาลาลาเวอร์ชั่น ตัวอ้วนนะครับอ้าว อ๋อที่นี่คือเส้นชัยใช่ไหมนะครับ ฟรีม็อบอ๋อนี่ไงตาเลตาลามันอยู่ตรงนี้นะฮะเวอร์ชั่นตัวเล็ก อ๋อ อ๋อย่าผมได้พลังเหมือนคนเมื่อกี้นี่แล้วอ้าวแต่ทำไมผมลอยสูงเรื่อยๆเราจะลอยไปถึงไหนเนี่ย <laughs> ไม่แน่อาจจะถึงอวกาศนะครับเนี่ย